นิสาวันนี้ฉันพาหล่อนมา Dior ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
Oh my god หนูจะดูแต่หนูไม่ซื้อนะแม่
กูพูดอย่างนี้กี่ครั้งแล้วอีนะ ใส่บ่อยเหรอ
น่าจะบ่อยนะแม่
กูไม่เคยเห็นคู่ไหนมึงใส่บ่อยเลยค่ะ
สวยมากในชุดนอน Dior นะ
นี่หล่อนรถดูดีสุด
ทุบไม่ทุบ วันนี้แม่มิวกี้นะคะ ชวนนัทมาที่ช็อป Dior ตรงชองเซลิเซ่ซึ่งเป็นสาขาของ Dior ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สาขานี้เนี่ยก็จะมีชิ้นแบบ Masterpiece ชิ้น Exclusive ที่ไม่วางขายนะคะ display ที่ร้านนี้ก็จะแบบใหญ่อลังการมากๆ มีครบทุกหมวดนะคะ เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าผู้ชาย มี home มี high jewelry มีคาเฟ่และมี restaurant ตอนนี้นะตื่นเต้นสุดๆเลย คือกลัวล้มละลาย เพราะอย่างที่รู้กันว่าเวลามาช็อปกับแม่มิวกี้เนี่ยไม่มีใครเบรกใครกันอยู่แล้ว และรวมถึงวันนี้เราจะได้ลองกินข้าวในภัตตาคารของ Dior ด้วย ในหลาย ๆ สาขาทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีคาเฟ่ แต่มีที่นี่แหละที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อต้นปีเป็นภัตตาคารนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้ววันนี้ เราจะล้มละลายกี่บาท เราก็จะเจอหลาย ๆ item นะคะ ที่แบบไม่มีทางเห็นในไทยอะ่ะ เพราะที่นี่คือบ้านเกิดของแบรนด์อะ่ะ เราก็จะได้เจอหลาย ๆ สิ่งที่ไม่มีทางเจอในไทยแน่นอน สวยมาก เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการไปนั่งที่คาเฟ่ Dior ก่อนนะคะ หาอะไรกินรองท้องก่อน ซึ่งเขาก็จะอยู่ในช็อปของ Dior เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งตรงคาเฟ่รอนะครับผม ถ้าสังเกต detail ดีๆ โต๊ะนี้ก็จะเป็นลาย monogram ของ Dior นะคะ ซึ่งเป็นแปดเหลี่ยมที่จะอยู่บน Lady Dior แล้วเมนูน่ารักมาก ราคา Dior นะคะ ช็อกโกแลตร้อนก็ สิบสี่ เหรียญ ก็ประมาณ
ข้างนอกข้างนอกประมาณแบบสามเหรียญสี่เหรียญน่ะ
ใน Dior ก็
สิบสี่
ว้าว hot chocolate นะคะ แก้วก็น่ารักมากๆกระดาษทิชชู่เขายังน่ารักเลยอ่ะ ก็คือเป็นปริ้นลายแบบ Dior นะคะ แบบนี้น่ารักมาก แก้วน้ำก็จะเป็นลายแปดเหลี่ยมของ Dior เหมือนกันนะคะ ตรงก้นแก้วก็จะมีเขียนว่า Dior อยู่นะคะ
มีนะไอ
ดูสิ่งนี้สิคะแม่
เหมือนเทียนที่บ้านฉันเลยค่ะ
มหาราณีแบบแม่
ต้องมีอยู่แล้ว เดี๋ยวซื้อเลยร้อยใบเจ๊เก๋เดี๋ยวออเดอร์ร้อยใบเลยนะคะ
นี่ไง เอาไปทำอะไรนะ กรวดน้ำหรืออะไรงง
เอาไปขายค่ะ
อ๋อโอเค ในช็อปเขาก็จะมีแบบ display งานประติมากรรมไว้ด้วยนะคะ อลังมาก display ในร้านคือสวยมากทุกคนอลังมาก This shop is
The biggest in the world.
Oh my god, the biggest Dior.
Yeah, and probably the, the most beautiful uh, I've seen it.
Yes, so beautiful, so much.
Yeah.
สวยมาก มันไม่ใช่กระเป๋าหรอก มันคืองานศิลปะ This is art. It's not a bag, it's art. It's so beautiful.
It's um
แล้วก็ยังมีโซนของตกแต่งบ้านด้วยทุกคน โอ้โห ขนลุกแล้วค่ะ ในบ้านใช้จาน Dior ยังไงคะ ไม่กล้าตักแกงลงไปกินเลยค่ะ กลัวเลอะ นี่สีไม้ที่แบบหายากมากๆไม่เข้าในไทยนะคะ ตอนนั้นเราต้อง pre-order จากอเมริกา ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็แอบขายของนิดนึงนะคะนัททำเสื้อเนาะที่วาดจากสีไม้ Dior ไว้ อันนี้ก็ฝากซื้อกันได้นะคะ นะคะ ไปหาอะไรกินดีกว่า หลังจากที่เราจองโต๊ะไว้นะคะ เราก็จะได้ทานข้าวในภัตตาคารของ Dior โอ้สวยมาก จานคือตาแตกค่ะ Monsieur Dior ขนมปัง Dior นะคะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง อืมอร่อยขนมปังเขาเปรี้ยวอ่ะ มันขนมปังเสีย มันขนมปังหมอยว่าแต่ว่าอาจจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศส อืมแต่ตอนนี้พยายามฝืนกินว่ามันคือขนมปัง Dior มันคือขนมปัง Dior แต่มันเปรี้ยวจริงๆนะ อันนี้นะคะ œuf เนี่ยแปลว่าไข่ ต้องอย่างว่าไข่คริสเตียน Dior เดี๋ยวมาลองกันว่ามันจะเป็นยังไง ไข่เหี้ยอะไร สี่สิบแปดเหรียญ โอ้ มีดก็ยังมี Dior
ดูให้ดีนะคะ
จุ๊บ จุ๊บแจงเหรอ ชื่อเล่นน้องอะไรอืม อืม
ให้มันรู้ให้มันจำ
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อย เพราะว่าพวกที่มันเป็นร้านอย่างเงี้ยมันก็จะแค่สวยๆ แต่ปรากฏว่า
อาหารอร่อยมาก
อืม เสิร์ฟหาพี่สาวเสิร์ฟให้ไม่หยุด อันนี้ก็คือ asparagus นะคะ หรือว่าหน่อไม้ฝรั่งขาว ซึ่งจะมีเฉพาะเป็น seasonal เนาะ เป็นช่วงหน้าร้อนของที่ฝรั่งเศส
แต่ถ้าที่กรุงเทพมีตลอดนะคะ
เพราะว่า
ซุปหน่อไม้ค่ะ
ซุปหน่อไม้คนละแบบแม่
อ๋อคนละแบบเหรอ
โอ้
สอดไส้อะโวคาโดสอดไส้
อืมอร่อยมาก อร่อยมาก คือมันเป็นอะโวคาโดที่แบบข้างนอกมีอะไรไม่รู้แครกเกอร์กรอบๆไอ้สีดำอ่ะ แล้วข้างในปูอ่ะหอมมากยังไม่เจอไหนไม่อร่อยนะ อันนี้ไม่ใช่ลอดช่องนะคะ แต่ว่าเป็นริซอตโต้ผักแต่กลิ่นดีนะ
Back to the room and everything is
อร่อย แต่ก่อนจะไปตะลุยช้อปปิ้งนะคะทาดา วันนี้นะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะด้วย ไอ เด และ Ion Plus อันนี้เป็นอาหารเสริมที่นัทขาดไม่ได้เลย เพราะนี่คือกันแดดแบบกิน และวิตามินเซลฟี่ ฟังไม่ผิดค่ะ นี่คือกันแดดแบบกินจริงๆ และเป็นสูตรโดยคุณหมอนะคะ มาฝรั่งเศสรอบนี้นะคะ คู่นี้เนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะนัทรู้เลยว่าเวลามายุโรปเนี่ย บางทีนัทจะลืมตัว เพราะอากาศมันเย็นใช่ปะแต่แดดมันแรง ซึ่งคนไทยอ่ะ พอรู้ว่า โอ๊ย อากาศเย็น อากาศเย็นก็คือเดินเพลินโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเราอ่ะกำลังตากแดดอยู่ตลอดเวลา ผิวคือโดนทำร้ายแบบไม่รู้ตัว คู่เนี้ยใครได้ลองทานแล้วจะติดจริงๆ เพราะว่าความรู้สึกหนึ่งเลยคือ ผิวจะลื่นขึ้นมากๆค่ะ ดังนั้นเวลาเราทานไปปุ๊บเนี่ยมันดูดซึมทั่วร่างกาย จึงทำให้เราสามารถกันแดดได้ทั่วทั้งตัว เนี่ยคือความสะดวกสบาย แล้วเวลาผิวเสียไปแล้วอ่ะกว่าจะกลับมานะ มันเป็นเดือนเนอะปะแล้วก็กินมาต่อเนื่องตอนนี้น่าจะประมาณ สาม เดือนแล้วอะจะบอกว่าช่วงนี้คือผิวไม่เคยคล้ำไปกว่าเดิมเลย ทั้งๆที่ไปต่างประเทศบ่อยออกทริปบ่อย ปังมาก กินเลยค่ะ หลังกินข้าว
เดี๋ยวค่ะ
อุ้ย
ขอด้วยค่ะ
ทำไมแม่
เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ทานออกมาค่ะ
เราไปงานเปิดตัวด้วยกัน
ใช่ แล้วจะบอกว่าชอบมาก เพราะว่าเนี่ยเป็นคนแบบตะลุยแดดสุดๆเธอรู้
อืม
ขี่เจ็ตสกีเอยนู่นนี่เอยที่จะบอกว่าตั้งแต่กินอ่ะเวลาที่เราทาครีมใช่ป่ะคือผิวเราอ่ะมันก็คือจะแบบเหมือนถูกปกป้องจากข้างนอก
ใช่ จากข้างนอก
นะดูหน้าเราสองคนดิคือแบบมัน
สวยมาก หมอทำดีสุดๆ
มันออกมา ไม่คือผิวอ่ะมันออกมาจากข้างในเธอเข้าใจป่ะ
ใช่ กินไปเลยอย่างละหนึ่งเม็ดนะคะ คู่นี้ หรือวันไหนที่รู้ว่าต้องลุยแดดแบบจัดๆอ่ะ เคล็ดลับของนันนะ คือวันละสองเม็ด แล้วที่เราสองคนกล้าทานคู่เนี้ยเพราะอะไรปะ เจ้าของเป็นใคร
หมอ
หมอ
โกง
พอเป็นสูตรที่คิดค้นโดยคุณหมอเราก็เลยมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอน และ ingredient ทั้งหมดนะคะ เป็น medical grade คือเป็นเกรดในการทำยา เราไม่ต้องกลัวว่าจะแพงนะคะ ตอนนี้พี่หมอกุ้งฝากโปรเด็ดมา
คู่นี้นะคะเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งกระปุกจะมี ยี่สิบ เม็ดนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามนี้เลย
ถ้าเกิดว่าใครที่อยากผิวสวยสุขภาพดีนะคะกินทุกวันทานทุกวันรับรองว่าผิวปังเหมือนเราสองคนแน่นอนค่ะ
ราคาเบาๆค่ะ ท้องอิ่มแล้วไปตะลุยช้อปปิ้งกันค่ะ
ฉันอยากรู้ว่ามื้อนี้เท่าไหร่
อุ๊ย แม่เช็คบิลแล้วเหรอ
เช็คแล้วฉันเช็คแล้ว
แค่ที่ใส่บิลมันก็รู้แล้วว่าแพง
ไม่เอางี้นะงั้นสั่งเนียนๆ
จุ๊บแจงอีกแล้ว ฮาดา ราคาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม ยูโรนะคะ มื้อนี้ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท
เอาจริงๆป่ะฉันคิดว่าแพงกว่านี้
ใช่
เพราะเราสั่งอาหารมา double ด้วยนะแล้วเราก็สั่งเพิ่มด้วย
แต่ว่าได้กินใน Dior
ก็
กินบนจาน Dior กินบนถ้วย Dior
ถือว่าซื้อประสบการณ์ด้วย
และอร่อยกว่าที่คิด
ใช่แล้วเธอฉันเบื่อแล้วฉันอยากช้อปปิ้งเธอรู้ว่าแม่มิวกี้มันต้องช้อปปิ้งไปเร็วๆเร็วๆลุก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 
อ่ะปะปะ ช็อปช็อปช็อป อย่าลืมซื้อนะคะ ไอเดไอยอง กูหมดตัวแน่เลยมาช็อปกับนางเนี่ย ฉันก็มีหน้าที่เดินตามคุณมิวกี้เขา หนูจะดูแต่หนูไม่ซื้อนะแม่
มึงพูดอย่างนี้กี่ครั้งแล้ว นะ กูเบื่อแล้วนะ
<laughs> จะเอาเงินที่ไหนมาซื้ออะ
แหมเปิดแอปพลิเคชันเงินเดี๋ยวนี้เลย
นี่มาเอากระเป๋ามานี่มา วันนี้เป็นเบให้ถือกระเป๋าให้ อืม ตามรอยคุณมิวกี้
อยู่แล้ว
ชุดอาบน้ำสวยมาก มาในราคา โอ้ว้าว
สี่ห้าหมื่นประมาณ
มือสั่น ถูกต้องโลโก้ชัด รู้เลยว่าเป็น Dior ไม่แล้วราคาถูกต้องไหม
พันสี่
อ้าว รออะไรละอีหญิง แม่ทุบเลย แม่ทุบก็เหมือนหนูได้ซื้อแล้ว อันนี้เรื่องจริง บางทีเราก็เห็นเพื่อนซื้อเราก็เหมือนเนี่ยเราก็จับของเพื่อน นี่สวยมาก มันเป็นแบบเดนิมอ่อนนะคะ น่ารักมาก อืม
หล่อนลดนะก็กับหล่อสุดๆ
แต่ไม่มีตังค์ลองลองพอ
ซื้อเถอะกูขอร้อง
อันนี้ลองสร้อย อันนี้เหมือนจะไม่แพงนะคะ อันนี้ยังพอจ่ายไหวสองหมื่นนิดนิด
เธอมันสวยมากดูดีสุดๆ
ไซส์ใหม่นะคะ เอาไง อุ้ยเราเหมาะกับชุดนี้มาก ที่เนี่ยของเยอะมากทุกคนค่ะ แล้วเป็นช็อปที่แบบสวยมากจริงๆ สุดๆ Oh I love it. Can we try?
Yeah, it's really nice. Yeah, of course.
Yes yes please. คือตอนนี้นะด้วยความที่เป็นคนบ้าคาร์ดิแกนทุกคนก็จะรู้เนาะนะก็บอกเขาว่าเออฉันหาคาร์ดิแกนถ้ามีคาร์ดิแกนที่มีโลโก้ mark ตัวแดงไว้เลยว่าต้องมีโลโก้ อ่ะสมมตินะซื้อเสื้อ Dior ตัวเนี้ยแล้วนะใส่อ่ะคนก็ไม่รู้เพราะนะไม่ได้รวยขนาดนั้นเวลานะซื้อของแบรนด์เนมนัทก็เลยจะบ้าโลโก้นิดนึงใครจะแบบบูลลี่ก็บูลลี่ไปไม่เป็นไรเพราะว่าฉันจะใส่เสื้อแบรนด์เนมฉันก็ต้องคนรู้ว่าฉันใส่แบรนด์เนมนะ
ต้องตะโกน
Oh but
Medium is
but in the picture you show me.
sizes. Yeah, I know. This this one is sold out.
Oh my god.
Yeah, I'm sorry for that. So I have the sweater if you want. It's for
But I fall in love with the cardigan you show me.
I know, yeah. I'm sorry for that.
คือตอนแรกเขาโชว์คาร์ดิแกนนะตัวหนึ่งซึ่งสวยมาก
But
แต่ว่าเขาบอกว่ามีคนเอาไปเมื่อกี้ แต่อย่างตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย ยูโรนะคะ คือสวยมากเลย แต่ว่าผ้าเนี้ยเอาไปใส่ที่ไทยอ่ะ ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราจะร้อนตาย อยากหลับสบายๆก็ต้องหลับในชุดนอน Dior นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่ากี่บาท หนึ่งพันหกร้อย ยูโร ไม่เรียกว่าหลับสบายนะ เรียกว่าสลบฝารองสูตร Dior นะคะ สองพันหนึ่งร้อย ยูโรนะคะ เกือบแสนนะคะ สวยแล้วมันแพง But if you have in this style and with the logo, do you have?
no, we don't have the logo just here. It's possible, but you have it.
แล้วฉันดูเหมือนแบบพวกบ้าโลโก้ เจอรี่น่ารักมากทุกคน แต่เอางี้นะ บางชิ้นถ้าไม่อยู่ในช็อปเนี้ย เหมือนสำเพ็งเอาพูดก็พูด อีดอกตาแตกในไทยไม่มีนะคะ รองเท้าแตะที่เป็นรุ่นแบบเพชรอย่างเงี้ยในไทยไม่มีนะคะ คู่นี้คือนึกถึงอาม่าเลยอะคู่นี้ถ้าอาม่านะเห็นอาม่านะแบบกรี๊ดต้องขอให้ซื้อแน่ๆเลยอะ Oh my god ไฟดับนะคะ เตรียมสีดอกโกยสิเร็วไป เร็ววิ่งวิ่งวิ่งอันนี้ไซส์สี่สิบครึ่งนะคะ นี่ forty and a half let's try เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ลองรองเท้าแล้วหลวม ชีวิตปกติก็คือ ล้น เอาไงทุบไม่ทุบสวยมาก
รองเท้าคู่ละแสนเอาไปเหยียบ
อ๋อแต่ใส่แล้วขาสวยเลยนะน่ะทุกคน ตอนนี้เท้าสวยกว่าหน้านะคะ แสนนิดๆ ตกใจอะไร
แสนหนึ่งจะไม่ฉันซื้อรองเท้าแสนหนึ่งจะซื้อ
สองพันหนึ่งร้อยยูโรนะคะ เกือบแสนนะคะ สวยแล้วมันแพง
ใส่บ่อยเหรอ
น่าจะบ่อยนะแม่
กูไม่เคยเห็นคู่ไหนมึงใส่บ่อยเลยค่ะ nisa กูรู้จักมึงดี แสนหนึ่ง
ไม่คุ้มหรอ
หมดคำพูดอ่ะแต่ก็เข้าใจพอน้องสาวทำงานหนัก
ต้องทุบแล้วล่ะ ทุบไม่ทุบ รองเท้าแสนกว่าบาท ทุบไม่ทุบ โอเค I take this one I love it
ทุบไปแล้ว เท่าไหร่เอง
นู่นนะคนจ่ายตังค์อ้วนขอบัตรหน่อย อ่ะ โอเค And today, thank you so much. Really, he's so cute and a good take care so much for today.
Thank you for everything. Thank you for your visit. It was a pleasure.
Oh my God, you're so cute. Thank you.
And I hope uh, you take uh, some nice uh, time in uh, in the store.
Yes, I have a nice time because of you. Thank you for your service.
Thank you very much. It was so nice.
I love it. No, oh, I, I have booking the restaurant.
Yeah,
อ้าว แม่
three thirty.
ไหนบอกว่าไม่ช็อปไงกูยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ตามรอยแม่ไง
เอาอีกแล้วโทษกูอีกละช็อปตลอดเจ๊เก๋บอกหนูว่าเนี่ยแม่หนูมาดูนะหนูไม่ช็อปนะแต่ช็อปตลอด
ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก็คือพี่หมอกุ้งไง ถ้าเขาไม่สนับสนุนพวกเราใช
ไอยอนไอเดย์
่
ฉันอีทุกวัน
เลยทำให้ผิวพวกเรามันแบบ
ฉ่ำมงอยู่แล้ว
อ
อืมเห็นไหมล่ะ
ื
เราแบบสามารถกันแดดแบบไม่ต้องทาแค่กิน
ม
กินเข้าไปเลยค่ะกินเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนกินเข้าไปเลยอ่ะ
แล้วสรุปค่าตัวที่ได้มาเนี่ย
ไม่คุ้มอยู่แล้วไม่เคยคุ้มสปอนเซอร์สายมาสิบเจ้าสามล้านไม่เคยเหลือไม่เคยเหลือ
พี่นัทเป็นคนไม่ได้ชอบ shopping นะ แต่ว่าติดนิสัย
ตอแหลค่ะทุกคนดูบัตรนะคะ
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ช้อปปิ้งแบบสบายใจไม่ต้องกังวลเลยว่า เราต้องเจอแดดเจอแสงยังไง เพราะนะทานไอเดย์แล้วก็ไอยอนพลัสไปนะคะทำให้เวลาเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ตลอดทั้งวันเนี่ยไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องว่าผิวจะเสียเลย ถ้าอยากจะผิวสวยขึ้นนะแนะนำคู่นี้เลยแล้วโปรเด็ดมากลดราคาอยู่นะคะ ได้ทั้งคู่นี้เหลือเพียงแค่ เจ็ด ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เป็น medical grade ผลิตโดยคุณหมอด้วยโปรนี้เนี่ยทำให้ประหยัดเงินสุดๆ เหลือเงินไป shopping อีกเยอะเลยนะคะ เวลาเราดูแลตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพง แต่ต้องเลือกให้ดี ซึ่งนัทเลือก ไอ เด แล้วก็ Ion Plus ของพี่หมอกุ้งค่ะ รอติดตามนะคะว่า อี พี ต่อไปเนี่ย Nisa in Paris จะทำอะไรต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ โอวัวมารอรับคุณนาย นัดกันตอนเที่ยง ตอนนี้เที่ยงสิบเอ็ด หรือว่าจริงๆแล้วแม่มิวกี้เป็นกระเทย เพราะว่าเวลากระเทยสุดๆ เหนื่อย องค์หญิงเสด็จแล้ว ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
ทำไมอ่ะ
จะได้รู้ว่าเป็นกระเทยหรือเปล่า เพราะว่านัดกันเที่ยง
แต่ตอนนี้
เสด็จบ่าย
เที่ยงครึ่งค่ะ
ไม่จบนะคะ นางพามาช็อปต่อ ที่ห้างอะไรก็ไม่รู้ ถ้าใครอยากดูการ shopping ต่อเนื่องนะคะ ไปดูที่ช่องแม่มิวกี้ค่ะ อะไรจะพูดอะไรก็พูด
ไม่พูด พูดไม่ได้